สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ สินค้าสุดพิเศษมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ จาก Maison Kitsune นะคะ X กับ Laneige ค่ะ อันนี้เป็น cushion นะคะ เป็น Neo Cushion Matte แล้วก็มาเป็นเซตนะคะ พร้อมกับกระเป๋า cross body bag เป็นกระเป๋าสีขาวน่ารักมากๆ เริ่มจำหน่ายวันนี้วันแรกนะคะที่ Lazada นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเซตนี้จูนไปซื้อมาจาก Eve and Boy ค่ะ แล้วก็ได้มาในราคาพิเศษมากๆ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สองพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยจูนซื้อมาในราคาแค่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปลายๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ไม่แน่ใจประมาณนี้ไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย คุ้มมาก แล้วก็ตอนนี้ที่ Eve and Eve and Boy ลดแค่ สอง วันเท่านั้นวันที่เอ่อหนึ่งแล้วก็ สอง ตุลานี้เท่านั้น แล้วก็ของคือมีแค่นี้ แล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะคะอ่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูวันนี้มา unbox ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูที่กระเป๋าก่อนดีกว่า เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยเห็นกระเป๋าแล้วอยากได้มากของคิซุเนะไงหมาจิ้งจอกน้อยกล่องจะเป็นแบบนี้ แค่แพ็กเกจก็น่ารักมากๆแล้วค่ะอ่ามาดูกระเป๋ากัน กระเป๋าเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นตัวแบบนี้เลย ใส่มือถือได้เลยนะคะ iPhone ได้ Samsung ได้ แล้วก็คือตัวกระเป๋าอะมันเป็น เป็นหนังแบบนี้นะคะ เป็นหนัง พี ยู เนี่ยไซส์มันกำลังดีแล้วมันสามารถใส่ทั้งแบบมือถือกระเป๋าตังใบเล็กๆได้ ลิปสติกได้ กุญแจรถได้ ก็เลยรู้สึกว่าชอบมากถูกใจมากนะคะ นี่สายเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูสายก่อนอ่าความยาวก็กำลังดีด้วยแหละ เนี่ยสะพาย cross body แบบนี้นะคะ ไม่ยาวมากกำลังดีเลย แล้วลายเป็นลายจิ้งจอกตัวนี้นะคะ เป็นแบบเป็นปักๆหน่อย อย่างนี้ อ่า เนี่ยก็จะเห็นตาเลยนะว่าเป็น Maison Kitsune นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นปั๊มว่า X กับ Laneige นะนี่ไซส์กำลังดีเลยค่ะ มาดูข้างใน ข้างในจะเป็นผ้าสีส้มแบบนี้ อุ๊ย เหมือน Hermes ปะล่า เหมือน Hermes ปะล่า ดูสิ นี่ ตรงนี้นะคะ แค่ปกติของคิซุเนะเนี่ย กระเป๋าอย่างเดียวก็หลักพันแล้วอะของเขา แล้วก็มาทำกับ Laneige ก็คือได้เป็นแป้งของ Laneige ด้วยนะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นกล่องแป้งสำหรับ cushion เนี่ย cushion จะมีให้เลือกแค่สองสีเท่านั้นนะคะ คือสี N ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสาม โทน ยี่สิบเอ็ด จะเป็นสีแบบขาวหน่อยขาวเหลืองนะคะ ส่วน ยี่สิบสาม จะออกสีเนื้อเนื้อหน่อย ถ้าเกิดว่าคนผิวขาวเนี่ยก็ใช้ ยี่สิบเอ็ด ไปได้เลย ส่วนคนที่ผิวสีขาวปานกลางนะคะ ทา ทาหน้าแล้วจะออกสีเนื้อเนื้อหน่อยก็ใช้เป็น ยี่สิบสาม นะคะ เขาจะมีให้เลือกแค่สองสีนี้เท่านั้นแหละ ซึ่งจูนก็เลือกสีเป็น ยี่สิบเอ็ด มาเพราะว่าชอบให้แบบทาแล้วหน้าขาวๆหน่อยนะคะ ขาวนวลแต่ว่าไม่ลอยนะ ต้องดูที่สีผิวคนด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแกะกันเนี่ย แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้บอกว่า Laneige X กับ Maison Kitsune นะคะ อ่า วันหมดอายุ สองพันยี่สิบห้า expiry date อยู่ข้างหลัง ตรงนี้ แกะด้านนี้เลยค่ะ เปิดด้านในมาจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ จะมีเป็นตัวตลับแล้วก็เป็นตัว cushion แยกออกต่างหาก cushion ก็จะเป็นนี้ เขาจะมีพัฟมาให้ พัฟก็จะเป็นสีส้มน่ารักมากๆเลย สีส้ม อืม ตัวพัฟเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะ อ๋อ เขามีข้างในเขามีให้แล้วหนึ่งอัน นี่ไงเปิดมา ข้างในนะคะ คือจะมีมาให้แล้วหนึ่งอันด้วย อ๋อ แล้วก็เป็น เอ่อ refill อีกหนึ่งอันแน่ๆเลย ใช่ อันนี้เป็น refill นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่า ตัวนี้ก็บอกว่าหมด สองพันยี่สิบห้า อ่า อุ๊ย บอกได้เลยว่าเซตนี้คุ้มมาก คุ้มมากๆ เพราะว่าได้ตลับจริงนะคะ ตลับจริงหนึ่ง แล้วก็เป็น refill อีกหนึ่งอันนะคะ เนี่ยเป็นสีที่จูนซื้อมาคือ ยี่สิบเอ็ด เอ็น นะคะ ก็คือได้เท่ากับ สอง อันเลย เป็นเซตนี้นะคะ สอง อัน แล้วก็กระเป๋าอีกหนึ่ง หนึ่งอันในราคาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครไปซื้อที่เป็นราคาเต็มนะคะ ซื้อจากในช็อปหรือว่าซื้อจากในเว็บต่างๆ ก็จะราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าซื้อที่ไทย เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รีบไปซื้อนะ เพราะว่ามันน่ารักมากจริงๆเนี่ย ดูสิ Hey Neo why you so gray โอ้โห เป็นลายจิ้งจอก Laneige น่ารักมากๆเลย ถ้าใครซื้อใช้ cushion ของ Laneige ก็ ใช้อยู่แล้วก็จะรู้ว่าแบบ ค่อนข้างจะปกปิดได้ดีทาแล้วแบบหน้านวลเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าที่เราซื้อเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเพราะกระเป๋าอยากได้กระเป๋ามากกว่าชอบกระเป๋ามากเลยอ่ะมันคิ้วมันคิ้วกระเป๋าสีขาวจะเป็นแบบมันจะเป็นสีขาวนวลมันไม่ใช่ขาวจั๊วนะคะ มันขาวนวลแล้วก็ด้านในเป็นสีส้มตัดกันซึ่งมันน่ารักมากเวอร์นี่นะคะ ก็จะหนึ่งเซตนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ กระเป๋าตลับแป้งแล้วก็ refill อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจซื้อนะคะ ก็ตามไปดูใน Lazada ได้ลอง search หาดูนะคะ พอดีจูนไม่มีลิงก์ของ Lazada มาแปะนะคะ หรือว่าจะไปซื้อที่ช็อปของ Eve and Boy ได้นะคะ ทุกสาขานะคะ อันนี้ซื้อมาจาก The Mall บางกะปินะคะ ยังพอมีของอยู่นะคะ ถ้าเกิดจูนลงคลิปนี้แล้วยังไงลองไปตามหาดูกันได้นะคะ ชอบไม่ชอบยังไงใครใช้แล้ว ซื้อมาแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์อย่าลืมมารีวิวกันเพิ่มเติมด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย